สวัสดีค่ะ
12,000ถุงเลยเหรอ
ไม่ครับคุณเจน
สวัสดี
รอเหี้ยเขาแก๊งดิ
หน่อยอะค่ะ
ไม่เดี๋ยวขึ้นวัดหลักเดี๋ยวให้
ฮะ
ฮะ
อยู่ตู้ฝั่งโน้นนะเด็
โอ้ไอสัตว์
เพื่อเหี้ยอะไรอะเกียร์
เวนจริง
ก็มีจริง
ครับแม่นักข่าว
อ๋อพอดีเจนอยากจะมาสัมภาษณ์ละค่ะ มีคำถามอยู่3คำถามอะค่ะไม่ทราบว่าสะดวกหรือเปล่า
มาเลยนะครับ ถามเลยครับถามบิลลี่เลย
ได้ค่ะจะเป็นท่านไหนเป็นคนตอบคะ
นี่ครับหัวแดงแล้วครับชายผมแดง
คุณบิลลี่
แว่นตาสีแดงนะครับ
อะไรนะ
คุณบิลลี่จะเป็น
ถามมาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวช่วยกันตอบก็ได้เอา
ได้ค่ะได้
แป๊บนึงกูคุยกับพวกรู้มากเลยแชทอยู่มึงคนอื่นอ่ะดิ
อ่ะคุยไง
อ่ะไอเกียร์
เอามา
ผมว่าน่าจะเป็นกะเพราหมูนะครับที่อร่อย
ยังไม่ถาม
ยังไม่ได้ถามนะคะแป๊บนึงนะคะเจนว่ามุมมองกล้องตรงนี้ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเจนขออนุญาตนั่งตรงนี้เลยกันนะคะ
เสยเหรอครับชอบเสยเหรอ
เปล่าค่ะมันไม่อยู่ตรงกลางอะค่ะ
โอเคครับ อ๋อโอเค แม่ถ้ามึงยืนหลังเขา5 คนนี่ใช่เลยนะ
อันนี้คือพี่เกียร์หมายถึงอะไรนี่
ไอ้บินมายืนเดี๋ยวเฮียมึงได้อยู่นะเพื่อน
ค่ะคำถามแรกนะคะพอดีเจนได้มีโอกาสไปสอบถามประชากรรวมถึงหน่วยงานต่างๆของที่วัดมัลติเวิร์สค่ะถึงการมาถึงของดูไว้ว่ามาแล้วเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงซึ่งเขาก็ให้คะแนนพวกคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์8 ถึง 9 คะแนนเลยคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาให้คะแนนคุณเยอะขนาดนี้บ้างคะที่เขาให้คะแนนคุณเยอะขนาดนี้
อ้าวชิปหายละ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พอดี อ้าวเฮียคุยกับน้ายังไงล่ะทีเนี้ยน้าบอกให้ทำเฮียด้วย น้าบอกถ้าไม่เร็วห้ามกลับแล้วผมจะได้กลับวันไหนเนี่ยถ้าเขาชอบเนี่ย เนี่ยถามดิ
ผมรายงานนาให้ครับว่ามีแต่คำชมครับ
โอ้โหชิบหายแล้วโอ้ยกลับวันไหนเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันชมอะไรครับไม่ได้มีอะไรดีเลยนะ
แต่เขาให้คะแนนคุณเยอะเลยนะคะ ที่
เขาให้เพราะอะไรอะครับ
ต่ำกว่า
จะมีเหตุผลไหมมีเหตุผลไหม
มีค่ะก็คือเขาบอกว่าพอพวกคุณมาแล้วเนี่ยโจรน้อยลงทำให้คนเนี่ยกล้าที่จะออกมาใช้ชีวิตกล้าออกมาฟาร์มมาอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นค่ะแล้วก็ในเรื่องของราคาสินค้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้อย่างปูนเนี่ยเมื่อก่อนลูกละ 5,000 ถึง 7,000 ปัจจุบันปูนเหลือราคา 3,000 อะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะ
ผมไม่ค่อยพอใจครับผมไม่ค่อยพอใจ
งั้นไปสู่คำถามที่สองเลยค่ะ ถ้าคุณคิดว่าไม่พอใจอยากทราบว่าคิดว่า Multiverse เนี่ยค่ะควรที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหมคะในมุมมองของคุณ
พูดเยอะเยอะครับเยอะแต่ต้องรอดูแล้วกันการเปลี่ยนแปลงไม่อยากจะพูดแบบ พูดไปก่อนเนี้ยดูการกระทำดีกว่า มันต้องเปลี่ยนอีกเยอะครับ แต่ว่าผมไม่พอใจจริงๆครับที่เขาบอกว่าพวกผมดีทั้งที่ผมพยายามทำเหี้ยมาตลอด ทำเหี้ยมาทั้งชีวิตแล้วมาบอกผมดีนี่เหมือนการด่าเลยนะ เหมือนการด่าตบหัวเลยอะตบหัวด่าเลยอะ ไม่ได้นะ ชีวิตทำเหี้ยมาตั้งนานมาบอกเป็นคนดีไม่เอา
อ๋ออันนี้ก็คือคุณหวั่นเกรงว่ากลัวจะไม่ได้ขึ้นไปวอตหลักใช่ไหมคะเพราะคุณ
ไม่ครับพวกผมทำเร็วมาทั้งชีวิตจะมาบอกพวกผมเป็นคนดีได้ไง อย่างนี้ถือว่าเขาโกหกแล้ว เขาเรียกไม่จริงใจ
แต่คนที่ให้สัมภาษณ์นี่มีทั้งประชาชนทั้งแก๊งตำรวจหมอแล้วก็ช่างเลยนะคะคือเจนไปมาหมดเลยค่ะทั้งเมืองเลย
อืม
เรื่องนี้มีนายกเป็นพยานได้ค่ะเพราะเจนไปพร้อมกับนายกเลยค่ะคุณเก้งฮวยอะค่ะ
ผมว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยหรือเปล่าครับไปเจอส่วนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่น้อยนะคะเขาก็ยืนมุงตอนสัมภาษณ์ไม่มีใครคัดค้านอะไรเลย
เฮ้ยนี่ก็จะให้ดีให้ได้เลย เดี๋ยวนะดูอยู่ทำไงอ่ะเออ
โอเคค่ะนั้นไปถึงคำถามที่สามค่ะคำถามนี้นะคะเกี่ยวข้องกับคุณบิลลี่อะค่ะ คุณบิลลี่เขาอยู่ไหมคะ
ครับ อยู่ไอ้นี่ฟังตลอด
ว่าไงครับ
อยากถามคุณบิลลี่อะค่ะพอดีมันมีกระแสหนึ่งขึ้นมาค่ะอยากทราบความรู้สึกของคุณบิลลี่ว่าคุณคิดยังไงกับคำกล่าวนี้คะที่ว่าคุณบิลลี่เนี่ยมาประมาณ3วันนะคะตั้งแต่3วันแรกเนี่ยคุณมีญาติไปแล้วในเมืองนี้กว่า 80% ของเมืองค่ะอย่างเช่นสวัสดีครับพี่ชายใหญ่น้องเลิฟพี่เลิฟอะไรแบบเนี้ยค่ะ
<laughs>
จะใช้คำว่าญาติดีกว่าครับมันจะดูสนิทสนมกันเกินไป ใช้คำว่าเพื่อนร่วมโลก
อ่า
ใช้คำว่าเพื่อนร่วมโลกครับ
ประชากรร่วมใช้อากาศเดียวกันใช่ไหม
มันเอาจริงๆมันคือการทดสอบมันคือการทดสอบน้ำใจคนนะ
อ่าถูก
ถูกเหมือนคุณเจนเนี้ยเวลาไปเจอคนเนี้ย first impression ครั้งแรกมันพูดว่าเฮียอะไรวะการเจอกันครั้งแรกอ่ะ
เวลาเราเจอสังคมใหม่ๆเออ
ถูกไหม
first
เออ
ถูกแล้ว
im อ่ะ
first
เออ
im
การเจอกันครั้งแรกอะครับถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้กันเราก็สามารถความสัมพันธ์เป็นมีความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อได้แต่ถ้าเกิดเราเจอกันแล้วแบบว่า ด่ากันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันก็จะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีทำให้เรามองหน้ากันไม่ได้ถูกไหมล่ะแต่การที่เราจะเดินเข้าไปเนี่ยเราจะเดินเข้าไปคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยเราจะไปคุยว่าเฮ้ย
ถูกครับ
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมล่ะครับแล้วก็ต้องเรียกเขาพี่เลิฟน้องเลิฟพี่ชายายสวัสดีครับอะไรเงี้ยพูดจาประนีประนอมครับ
ถูกมันเป็นการด่า อืมให้เขารู้สึกดีตั้งแต่แรกพบ
ใช่ครับผม
ครับ เรามาแบบด้วยสังคมใหม่ไงแต่สุดท้ายเราก็ใช้ออกซิเจนเดียวกัน
ถูก เพราะว่าสิ่งหนึ่งคือที่คนในประเทศเนี้ยไม่ค่อยทำกันก็คือการคุยกับคนแปลกหน้าครับ มันเลยทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยจะอยู่กับเพื่อนแค่หนึ่งกลุ่ม เห็นไหมครับ
community มันแคบ
ใช่ แล้วเราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆบ้าง ซึ่งบางคนอย่างเงี้ยเราไปคุยกับเขาเงี้ยเขาอาจจะแบบว่า happy กับเราเขาอาจจะแบบ แลกเบอร์ไว้เป็นเอ้ยเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรเงี้ยบางคนเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเอ้ยแลกเบอร์เป็นพี่เป็นน้องกันแต่เจอกันก็ทักกันก็มี
เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ประมาณนั้นครับ
ถ้าในมุมมองของเจนนะคะ ตอนนี้เจนให้ดูไว้10คะแนนเต็มเลยค่ะ เจนประทับใจการให้สัมภาษณ์วันนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เจนให้ได้แบบมาสัมภาษณ์ดูไว้อะไรแบบนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกเลยค่ะ ที่เจนได้สาระแบบเต็มเต็มแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยและดูเป็นทางการที่สุดแบบจริงจังสุดเลยค่ะ วันนี้เจนให้10คะแนนเลยค่ะ
อันนี้ว่าใครปะ
อะไรอ่ะ ทำไมวะปกติมันก็นี่ก็ปกตินะ
ไม่ปกติคุณชายเฉินไง
อ๋อ อยากให้ตอบแบบนู้นแม่ทำได้เหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคำถามนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยากได้ในคำตอบที่แบบว่าเป็นจริงเป็นจังสักหน่อย
ครับ
แต่ฝากไว้หน่อยได้ไหมครับ อย่าคิดว่าผมเป็นคนดีครับ เพราะพวกผมทำเร็วมาทั้งชีวิต
อ่ะแค่นี้เหรอคะ
แค่นี้ครับ อย่ามาบอกว่าพวกผมเป็นคนดีแค่นั้นพอครับ ใช่ เพราะสิ่งที่ตั้งใจทำมากันตั้งนาน มันแบบว่ามันเหมือนไม่เห็นค่าอะไรเลยอะ
แล้วอยากให้พูดถึง story ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หน่อยค่ะ ที่เป็นในเรื่องของการประเมิน
น่าจะเละแน่ครับ อันนี้ให้คำเดียวเลย
เขาเละ
เราเละแน่ตัวนี้
อ้าว
แต่เชื่อครับว่าสู้ได้ครับ
ก็เรียกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ยินคำด่าจากฝั่งเขาเมื่อไหร่ passive skill ส่วนตัวจะพวกเราจะเก่งขึ้นอีก50%
ร่างทอง ถ้าหูพึ่ง
ตอนนี้ค่ะของทางดูไว้เนี่ยในเรื่องของอาวุธเป็นยังไงบ้างแล้วคะในความคืบหน้าตอนนี้
ช่วงนี้ก็แย่เหมือนกันครับ
ก็เอาเป็นว่าเรื่อยๆครับ
อยากจะบอลประชาชนชาววัดมัลติเวิร์สทุกท่านนะครับนำปูนมาขายเราหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้เราค่อนข้างแย่ครับ
ใช่
เราหาไม่ได้จริงครับ
ไหนๆเขาก็บอกว่ามันดีขึ้นแล้วอ่ะรบกวนนิดนึงครับว่าช่วยแบ่งปันทรัพยากรของท่าน
ร่วมด้วยใช้คำว่าร่วมด้วยช่วยกันสร้างเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
ใช่ไม่ใช่เอามาให้ฟรีๆนะครับ แต่เพียงเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ถ้าเกิดแบบ4-5ถุงก็จะมาให้ฟรีก็ไม่ว่ากัน
ใช้คำว่าร่วมด้วยช่วยกันสร้าง
ร่วมด้วยช่วยกันสร้างครับ สัญญาครับว่าจะทำให้เมืองมันเร็วกว่านี้ครับ
โอเคค่ะ
ช่วยน้อยช่วยมากถือว่าช่วยเหมือนกันครับ
ที่ให้การสัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะ
แปะเวลาเขียนข่าวขอแปะตัวใหญ่ๆได้ไหมว่านำปูนมาขายดูไว้ด้วยอย่างเงี้ยได้ปะ
ได้ค่ะ
วอน
ร่วมด้วยช่วยกันสร้าง
นี่ แคปชั่นนี้ขึ้นเลย วอนประชาชน What City นำปูนมาช่วยเหลือ นั่นแหละ What Multiverse อะ วอนชาวเมือง What Multiverse นำปูนมาช่วยสมทบ แก๊งดูไว้เพื่อไปต่อ นี่ ได้หัวข่าวแล้ว
ได้ค่ะเหมือน feel แบบว่า
ช่วยบริจาคน้ำท่วมอ่ะfeel นั้นอ่ะ
สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์อะไรอย่างงี้ปะคะ
อย่าไปแนวนั้นเลยช่วยน้ำท่วมแล้วกันครับ
ช่วยน้ำท่วม
ใช่ครับ ทำบุญเนี่ยทำบุญคนน่ะทำบุญเป็นบุญที่ดีที่สุดนะครับทำบุญคนเนี่ย
ก็คือทำบุญกับคุณใช่ไหมคะกับ
ใช่กับพวกผมใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวทุกอย่างมันจะตอบแทนครับ
ถูก
ตอบแทนเองครับในภายหน้าภาคหน้าครับ
อันนี้เรา spoil ได้ไหมคะว่าเราจะมีสิ่งตอบแทนเขายังไงสักนิดสักหน่อย
ก็ถ้า
เขาฟังจะได้มีกำลังใจที่จะเอามาช่วยสมทบทุน
เดี๋ยวได้จกปูนสนุกกว่านี้ครับ
ในอนาคตปูนอะไรหรือถุงละพันอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ปูนถูกแต่หมายถึงว่าปูนอาจจะถูกกว่านี้
ทองกูก็ตกใจตามมึงไปเลยเฮ้ย
ใครมีปืนแล้ววะที่จอมันยืนอยู่นี่ไม่ใช่หรอ
มึงไม่เห็นรถหรือไงมึงไม่เห็นรถหรือไงเนี่ย
อ้าวโทนี่ไม่ใช่หรอ
อ๋อแล้วพี่โทนี่ค่ะเมื่อกี้ก็เลยตกใจ
โทนี่
เฮ้ยนี่แสดงว่าดูไว้นี่มีปืนกันแล้วเหรอคะ
40 กระบอกแล้วครับ
ใช่เต็มแล้วครับเต็มแก๊งเลย
ครับเต็มแล้วเต็มแล้ว
หรอใช่เต็มแก๊ง
เต็มแก๊งแล้วครับ
แน่นเลย
เต็มครับพร้อมขายอีกประมาณ20 กระบอก
ใช่ครับสกรูเหลือด้วยติดต่อได้นะครับ
ใช่
อ๋ออันนี้คือเจนสามารถพาดลงไปในข่าวได้เลยใช่ไหมคะว่าใครจะซื้อสกรูให้มาติดต่อดูไว้
ได้เลยครับได้เลย
ได้20 กระบอกครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
มาช้าหมดนะมาช้าหมด
ไอ้แปด
ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับมาไปเลย
ผมไปคุยกับนายกมาแล้ว
ครับผมว่าไง
นายกเขาบอกว่า เขาอยากให้ เล่นแบบ เต็มที่อะผมลองไปขอเขาแล้วว่าแบบเป็นหลังเที่ยงคืนได้ไหมแต่เขาบอกว่า แบบอยากให้แบบมาเท่าไหนเล่นเท่านั้น
ก็ตามนั้นก็ได้ครับไม่เป็นไรชิวๆครับชิวๆ
คือผมอะยังไงก็ได้อยู่ที่คุณโอเคหรือเปล่าถ้าคุณไม่โอเคยังไงคุณคุยเลยกับนายกอะแล้วพอได้บทสรุปก็แค่มาบอกผมแค่นั้นเอง
เดี๋ยวผม
ต้องบอกก่อนนะมันเป็นการ test เรานะครับมันเป็นการ test เรา
เข้าใจครับเข้าใจ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นสูตรสีน้ำเงินให้มันจะได้ไม่งงครับพี่
แล้ว
ผมมีสองสูตรอยู่
โอเคครับได้เลยแล้วแต่
แล้วก็เรื่องย้ำอ่ะผมว่ามัน คือจริงผมไม่อยากเล่น
แล้วแต่วิธีเล่นดีกว่าครับผมว่าแล้วแต่วิธี
ตามหน้างานดีกว่า
ตามหน้างานดีกว่า
เอางี้ไอเรื่องพวกเนี้ยเองอ่ะไปจัดการเอาเองคือมันเป็นมูลค่าที่มันพูดตรงๆมันก็มันเล่นนานอ่ะนานแน่นอนอ่ะถ้าไม่ย้ำอ่ะ
หรอ
ได้ครับได้ขอบคุณมากครับ
คือถ้าอยากได้ไม่ย้ำหรืออะไรแล้วแต่คือเองอ่ะไปจัดการกับนายกเลยเว้ยพวกพี่อ่ะชิว เองไปสรุปกับนายกมาเลยว่าเอาเท่านี้เท่านี้อะไรยังไงก็
นายกเขาบอกให้เต็มที่ไปก่อนอาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้เขาบอกประมาณนี้
ไม่กล้า
ก็คือเอาง่ายๆอ่ะคือพูดเลยกูพูดให้กูฟังจากเสียงมึงแล้วมึงไม่อยากเล่นเพราะมึงกลัววุฒิหาย
ไม่ผมมาหายได้
คือมันไม่อยากหายที่นี่แหละเอาพูดตรงๆ
ที่นี่ใช่มันไม่อยากหายที่นี่
ผมอยากเต็มที่
อยากไปสุดที่นู่น
แค่นั้น
50 ล้าน
มึงพูดกันตรงๆเว้ย
ถ้าสมมติผมไปเล่นกับที่นู่นกับพี่50 ล้านเนี่ยคือแบบไม่มีปัญหาเลยคือแบบมันไอ้นี่
เดี๋ยวพวกกูคุยให้รอแป๊บนึง
มึงก็พูดแบบที่พูดกับพวกกูพูดให้นายกฟังว่าความคิด
มึงก็พูดแล้วมึงไม่พูดกับนายกมาพูดกับกูทำไมล่ะ มึงพูดไปยังไง
มึงพูดไปเลย
แต่เมื่อกี้พูดเลยนะว่าคือไปขบวน50 ล้านเล่นได้ไม่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
จำเป็นคำจำแล้วนะจำแล้วนะไอ้หนึ่งคำละ
ไม่เอาจริงเนี่ยคำเนี้ยมึงไปพูดกับนายกซะ
คือเอาง่ายๆอ่ะมันอ่ะโฟกัสข้างบนแล้วเว้ยพี่ผลิตอ่ะมันมองข้างบนแล้วเว้ย
คืออยากไปเล่นข้างบนแล้ว
ใช่อยากไปเล่นข้างบนแล้ว
พี่ใช่
เข้าใจ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือผม
เนี่ยไปคุยกับเขาเนี่ยมึงพูดเหมือนที่มึงพูดกับกูให้นายกฟัง
แต่ถ้าในมุมน้าที่ฟังนะมาคือข้างบนมันสบายอยู่แล้วไงคือคุณถ้าพูดตรงนั้นเสียของเจนี่ไปอ่ะไปหาข้างบนอ่ะผมว่าใช้เวลาถ้าพูดตรงนั้นถ้าทำจริงๆนะอาทิตย์หนึ่งก็ได้คืนหมดแล้ว
ไม่หรอกแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็อยากเตรียมรับศึกให้ได้มากที่สุดอ่ะแหละ
แต่ขึ้นไปมันมี protect ก่อนไม่ใช่เหรอพี่ขึ้นไป
ไม่มีสำหรับวิปริตไม่มี
ผมได้บ้านน่าจะได้เล่นเลย
วิปริต no protect เว้ย
คือง่ายๆอ่ะแผนมึงตอนนี้ไม่มีพวกกูถูกไหม
แต่เชื่อผมว่าถ้าขึ้นไปอ่ะใหญ่กว่า
คือแผนผมมาถ้าพี่อยู่ที่นู่นอ่ะมีเล่นกับพี่อยู่แต่ว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่อ่ะมันเรื่องแบบของความต่างอาวุธอ่ะผมว่าแบบคือมันผมเล่นที่นู่น
มึงกำลังจะบอกว่ามึงชนะพวกกูไปมึงก็ไม่ภูมิใจบ้างใช่ไหม
ไม่ใช่คือมัน
แต่มันก็ถูก
ใช่ถ้าผมพูดแบบตรงๆเลยพี่เข้าใจใช่ไหม
แต่ผมว่าขึ้นไปก็อยู่สบายไม่มีใครกล้าจิ้มหรอกถ้าของขนาดนี้
ถ้าพูด
มีมึงเชื่อกูดิ
มี
ครับจิ้มไม่หนักหรอก
นี่มึงเดี๋ยวมึงเจอคนนึงบอกว่าเฮ้ยเล็กน้อยเดี๋ยวมึงเจอเลยคนเนี้ย
แต่ผมว่าไม่
วิปริตอยากเล่นแบบเต็มๆแล้วชนะแบบภูมิใจ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เพราะสุดท้ายอ่ะกูรู้ไว้ว่าเขากลัวคำว่ามึงก็ชนะดูไว้ไม่มีของไงถูกไหม
มันจะเป็นคำพูดใช่อันนี้ก็ถูก
เข้าใจเราไปคุยเขาครับไปคุยเลย
ไปคุยเองเลยพวกกูยังไงก็ได้
พวกกูได้หมดขอแค่มึงคุย
พวกกูเอาจริงอ่ะชีวิตพวกกูแพ้หรือชนะมันชิลอยู่แล้ว
กูเลือกไม่ได้
พวกกูชิล
มึงฟังกูแค่ว่าพวกกูเลือกไม่ได้มึงไปคุยกับเขาแบบไหนมึงตัดสินใจเองเลยน้องแค่นั้น
ได้ครับได้ครับคือจะไม่ได้
เสียงพวกเราตอนนี้ดังไม่พอง่าย
ลดมูลค่าได้ครับผมครับ
ลองดู
เอ้ยแต่มึงเอากระดาษเนี่ยมาขายพวกกูสัก10 ก้อนก่อนดิ
ไอ้เชี่ยอย่างน้อยให้มันมีหน่อยวะ
ห้านได้ไหมห้านได้ไหมขอ
ไม่มีขายจริงครับพี่
แล้วตอนแรกมึงบอกมึงจะขายไอ้สัตว์
ไม่ตอนแรกผมจะปล่อยไอ้นี่กับลูกปูนนี่แหละ
แม่มึงเอามาเลยห้าน
ได้ไหมเอากูขอซื้อห้านมึงอ่ะมึงให้ไหมมึงให้ขายไม่ใช่ให้นะขายไหม
ขายไม่ได้พี่ขายไม่ได้จริงแต่ว่าไอ้เรื่องลูกปูนนะผมน่าจะแบ่ง5 เม็ดอาจจะเอาครึ่งวันอะที่ผมไปคุยกันมาเฮ้ยผมลำบากใจอะพี่ คือจริงๆอะใช่ผมอยากตีแบบเต็มเต็มเต็มไงพี่เหมือนที่พี่พูดแหละ
ไปคุยไปคุย
ไปคุยเออ
ไปคุยเอง
พวกกูได้หมดไปตัดสินใจเองเลยเนาะ
ไปคุยเอง
ให้ไปบอกนายกให้พวกผมเอาปืนลงมาด้วยได้ไหมล่ะ
ได้ครับเดี๋ยวได้
ปืนลงมา20กระบอกก่อนได้ไหม
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหถ้า20บอกแล้วมึง
บอกขอยิงจากข้างบนลงมา20กระบอกได้ปะ
ไอ้เหี้ยพูดตรงๆกูรู้อยู่แล้วมันมึงฟังแล้วเสียงมันจะร้องอยู่แล้วไอ้เหี้ยคุยไม่ใช่ไอ้สัตว์
มันไม่โอเคเว้ย
มันไม่อยากไม่มันไม่ได้ไม่อยากมันไม่ได้อยากมันไม่ได้ไม่อยากหายมันหายได้แต่มันต้องไม่ใช่ที่นี่
คือมันไม่พร้อมสำหรับที่เนี่ย
มันอยากไปสนุกกับข้างบนแล้ว
ไปข้างบนแล้ว
ใจมันไปเหยียบ What City แล้วกูบอกให้
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.